วันนี้เรามาดูสิวเรื้อรัง สิวที่ผ่านการกดสิวฉีดสิวกินยาแอคโนตินทำทุกวิถีทางแต่วันนี้ไม่อยากกินยาชั่วชีวิตเป็นสิวเรื้อรังมาตั้งแต่สมัยวัยเรียนจนวัยทำงาน มันมีวิธีการไหนไหมหมอแนทที่ไม่อยากกินยา พอกินแล้วปากแตกแห้งลอกหนูไม่อยากกินยาอีกต่อไป ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมายที่จะช่วยเหลือคนไข้ที่เป็นสิวเรื้อรังค่ะ เริ่มต้นจากการตรวจเชื้อสิว และเราใช้เทคโนโลยีผสาน สอง เทคโนโลยี รักษาสิวที่ต้นตอ เราจะใช้เทคโนโลยีพลังงานคลื่นวิทยุยิงไปที่ต่อมไขมัน จุดที่ยิงจะทำให้ต่อมไขมันค่อยๆแห้งและฝ่อไป ผสานกับเทคโนโลยีคลื่นเลเซอร์ที่ส่งผ่านลงไปใต้ผิว และส่งผ่านความยาวคลื่นลงไปจับกับต่อมไขมันที่อยู่ใต้ผิวทำให้ต่อมไขมันนั้นมีขนาดเล็กลง หน้าก็ไม่มัน สิวก็เลยไม่ขึ้นค่ะ เพราะคนไข้ตอนนี้ไม่อยากกินยาอีกต่อไป และผลลัพธ์เป็นแบบนี้ค่ะ สุดท้ายใครที่เป็นสิวเรื้อรังเบื่อกับการกดสิวฉีดสิวกินยา นี่คือเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถช่วยได้ค่ะ สิวแห้งพร้อมผิวดี หน้าไม่มันรูขุมขนกระชับ สิวก็แทบไม่ขึ้นเลยค่ะ